ที่เป็นธรรมที่ถูกต้องนั้นท่านบอกว่ามันจะใช้ได้ทั้งรูปทั้งนาม เป็นเป็นประโยชน์ เขาเรียกว่าอัด อัดพยัญชนะสองซึ่งกันและกัน อัฏฐะคือในส่วนนามพยัญชนะคือในส่วนรูป และธรรมไหนที่ใช้กับรูปได้ก็เอามาใช้กับนามได้ ธรรมไหนที่มาใช้กับนามได้ก็ต้องมาใช้กับรูปได้ อย่างวิริยะสี่เนี่ยใช่ไหมเอามาใช้ทั้ง ได้ทั้งรูปทั้งนาม เพราะฉะนั้นในจุดนี้จึงเป็นวิทยาศาสตร์ทางนามธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ที่นัก วัตถุนิยมทั้งหลายเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้รู้เรื่องของวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดีแต่ทำไมท่านจึงไม่สอนตั้งแต่สมัยนั้นทฤษฎีต่างๆที่คนค้นพบปัจจุบัน พระองค์ตรัสว่าถ้าเราจะบอกในเรื่องของ รูปหรือวัตถุแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าโลกนี้จะกลายเป็นแดนวิคสนี เพราะอะไรความละเอียดประณีตของวัตถุที่ไปสนองความอยากของคน เพราะความอยากของคนไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมใช้คำว่าตัณหาเนี่ยไม่มีขอบเขตอยากได้ดีกว่านี้ดีกว่านี้อยากมากขึ้นเรื่อยๆเมื่ออยากมากขึ้นเรื่อยๆคนก็ต้องแย่งชิงกันแต่วัตถุที่มีอยู่ในโลกมันจำกัดแต่ความอยากของคนมันไม่จำกัดใช่ไหมอย่างที่เราเห็นปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์มาตอนหลังมาก็รู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมเพราะเขาไม่ศึกษาพุทธธรรมจนถึงจุดวิปัสสนาญาณเขาก็เอาวัตถุทั้งหลายมาพัฒนา เกิดระบบอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยระบบอะโตมทั้งหลายเนี่ย ก็ชื่นชมว่าเป็นความสำเร็จของเขาใช่ไหมแต่หารู้ว่าอันนี้คือการทำลายมนุษยชาติ ทำลายสูงสุดก็ได้ใช่ไหมก็คือค้นพบหลักของการระเบิดนิวเคลียร์ระเบิด นิวเคลียร์ทั้งหลายเนี่ยใช่ไหมมันไอ้ส่วนที่ดีที่สุดตรงข้ามก็มีส่วนที่ร้ายที่สุดเหมือนกัน นะเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ เผยแพร่เรื่องนี้ ท่านใช้คำว่าเราเผยแพร่ว่าอย่าทำตนเป็นคนโลกโลกใช่ไหมซึ่งมันเป็นเนกาทีฟนะ แต่ความจริงถ้าแปลให้ถูกว่านาสียาโลกวัฒโนอย่าทำให้โลกนี้เจริญอีกอย่าทำให้มันเจริญกว่านี้ ถ้ามันเจริญกว่านี้แล้วมันเสื่อมไวไงแต่ว่าไม่มีใครฟังเพราะนักวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเขาก็ทำโลกให้เจริญเรื่อยๆใช่ไหมเจริญด้วยเทคโนโลยีต่างๆในที่สุดแล้วมันก็โลกนี้ก็จะอยู่ยากแล้วทีนี้ นะเราตอนนี้ไปมันก็จะดิ่งไปสู่ความเสื่อมแล้วเพราะเราไม่สามารถควบคุมความอยากของมนุษย์ได้รู้ว่าไอ้ไอ้โลกนี้เข้าสู่ภาวะร้อนก็รณรงค์เพื่อที่จะให้ลดอะไร การผลิตลงใช่ไหมสิ่งที่เป็นโรงงานทั้งหลายที่มันจะสร้างไอ้ไอ้ ไอ้ไปทำไอ้ อะไร ที่ทำลายโอโซนอะเรือนกระจกทั้งหลายนะที่ไปทำลายไอ้ม่านโอโซนทั้งหลาย แสงพระอาทิตย์มันก็เล็ดลอดมากขึ้น ลงมามากขึ้นโลกนี้ก็ เกิดภาวะร้อน แล้วประเทศไหนล่ะที่จะมาห มหาอำนาจทั้งหลายที่จะลดไอ้ความไอ้การผลิตของตัวเองไม่มีใครยอมใครใช่ไหมที่ออกกฎหมายมากี่ฉบับมันก็ไม่ยอมก็ต้องทำอยู่ดีเพราะมันกลายเป็นระบบไปแล้วใช่ไหม เราก็ปรากฏว่าภูเขาน้ำแข็งเป็นไง ละลายลงขนาดหนักเลยที่ผสมสั่งสมมาเป็นพันปีใช่ไหม ก็เกิดการวิกฤตตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าทำให้โลกนี้เจริญไม่ได้มันจะอยู่ไม่ได้ถ้าโลกนี้เจริญเพราะความต้องการของคนไม่ไม่สามารถจะยืนยั้งอยู่ได้ไง มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นจุดนี้ ท่านก็เลยไปบอกว่ามันเป็นอวิชชาเพราะความไม่รู้โลกนี้จะต้องวิบัติด้วยอวิชชา นะ ดังนั้นเองเราเมื่อเรารู้อย่างนี้ปั๊บรู้กฎนี้เราก็ต้องเอามาใช้กับตัวเอง นะเมื่อใช้กับตัวเอง ได้ผลแล้วแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์นี้ไปอยู่สู่ผู้อื่น แต่ที่น่าเสียดายก็ตรงที่ว่าแม้แต่ชาวพุทธด้วยกันที่เป็นรู้เรื่อง พุทธศาสนาด้วยกันแต่จะเข้ามาสู่หลักของสัมมาทิฏฐิเนี่ยน้อยมาก ใช่ไหมส่วนใหญ่มันเฉออกข้างหมดใช่ไหมเป็นเรื่องของพราหมณ์เป็นเรื่องของฮินดูก็อย่างประเทศไทยเรานับถือพุทธศาสนามากี่ร้อยกี่พันปีพอมาสมัยนี้ เฟื่องเรื่องจตุคามเฉยเลยซึ่งเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องพุทธศาสนา เป็นเรื่องของผีของพราหมณ์นะดูซิว่ามันมันวัดมันวัดบอกถึงอะไร บอกถึงความที่เรานับถือมาที่หลายๆร้อยหลายพันปีไม่ได้มีไม่ไม่ถูกต้องมันไม่ได้ถูกต้องตามหลักพุทธธรรมมันเป็นเพียงประเพณีเป็นเพียงวัฒนธรรมเท่านั้นเอง ซึ่งจุดนี้มาถึงบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เราจะสร้างผู้รู้ขึ้นมาแต่ละคนแล้วก็มาช่วยกันกระจายนี้ออกไป ดังนั้นก็คือเราจะต้องมาศึกษาตัวผู้รู้ให้เกิดกับตัวเอง มาถึงบอกกับโยมมาเสียดายเวลาที่ผ่านไปนะ
ทำไมเขาไม่สอนตั้งแต่เด็ก
เออนั่นเนี่ยนะไม่ตอนนี้เราก็ยังไม่ไม่สนุกกับเรื่องนี้นะเพราะ เพราะอะไรผู้รู้ตอนนั้นท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องนี้เท่าไหร่ใช่ไหมท่านก็สอนเรื่องที่ท่านรู้เท่าที่มีอยู่ มันก็ทำให้เรา เสียเวลาตรงนี้ก็ได้เวลาดูข่าวแล้ว